คุณยายเก็บถั่วนะคะ เก็บถั่วไปตำถั่วข้างบ้าน ถั่วหน้าฝนนะคะ ข้างบนนู่นนะยาย ถึงไหม เหลืองหมดละ ถั่วเราเหลืองหมดละ ใบเหลืองหมดละ
ได้
ข้างบนนู่นนะยายถึงไหมนู่น ข้างในนู่นนะ ปีนขึ้นไปเลย ถั่วปลอดสารพิษนะคะ นั่นไงยาย ข้างบนนู่นน่ะ
เออ
นั่นน่ะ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  ปีนขึ้นไปเลย ถึงไหม
โอ้บ่ถึง
<laughs> สูงเกินไป
ป๊าดหมดแตกยาวๆมากับ
จักมดจักเพียแล้ว เหลืองเบิดแล้ว สิตายแล้ว
ตายตายตายเบิ่งหมด
มดขึ้นต้นถั่วนะคะ เอาทั้งมดทั้งเพี้ย นั่นไงข้างบนนู่นน่ะ อันนี้ยังเล็กอยู่
เบิด
เด้ยาย ข้างบนน่ะ ถึงบ่
เออ
นั่นเด้ ข้างในน่ะ ข้าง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 หน้าต่างน่ะ ถึงบ่
ไม่ได้
ไม่ถึง ไม่ได้เลย
เอาบ่ถึง เอาบ่
บ่ถึงก็ไว้ให้มันเฮ็ดแนวก็ได้ยาย ให้มันแก่ก็ได้ ไว้ให้มันแก่ อันนี้แก่แล้วนะคะ เออ เหลืองหมดละ อันนี้ถั่วพูนะคะ ต้นถั่วพู อันนี้บวบเหลี่ยมนะคะ ดูแมลง แมลงเจาะใบ เป็นรูพุนหมดเลยนะคะ แมลงเจาะใบ มีแต่แมลงนะคะ